วันนี้นะครับวันนี้ต้องบอกว่าต้องขอแสดงความเสียใจ กับ พยาบาลนะครับที่ต้องเสียชีวิต เพียงเพราะว่าคนข้างห้องติดการพนัน เข้ามาเพื่อจะขโมยแหวนทองแล้ว ก็เกิดการต่อสู้เพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยตื่นขึ้นมาคือคุณพยาบาลตื่นขึ้นมาแล้วเกิดการต่อสู้ ก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลืออะไรพวกนี้แต่มันเป็นเวลาช่วงดึกนะครับ ประมาณตีสองเนี่ยก็ คนก็อาจจะคิดว่าทะเลาะกันธรรมดาหรืออะไรพวกนี้ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ มองเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้คืออย่างแรกเลยต้องบอกเราต้องบอกว่าการพนันไม่เคยทำให้ใครได้ดีนะครับ คิดว่าฆาตกรเนี่ยควรจะติดการพนันแล้วก็ไปติดหนี้ติดสินจนหาทางออกไม่ได้สุดท้ายเนี่ยก็ต้องปีนเข้ามาเพื่อมาลักทรัพย์ แล้วพอดีเนี่ย พยาบาลที่เสียชีวิตเนี่ย ตื่นมาพอดีเลยก็เกิดเกิดการต่อสู้นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะบอกว่า อันนี้ขอ ขอขอฝากไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าเราอยู่ในห้อง หรือว่าเราอยู่ในสถานที่ ใดที่หนึ่งนะครับถ้ามันเกิดเหตุอย่างนี้นะ ถ้าเกิดเหตุอย่างนี้ถ้าถ้าเราไม่ถูกทำร้ายจนหมดสติหรือถูกทำร้ายจน หมดทางหนีนะครับผมผมขอเลยนะครับขอเลยว่า อย่าอย่าตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยให้อย่าร้องให้คนช่วยนะครับเพราะอะไรเพราะผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว เมื่อก่อนผมอ่ะอยู่วัดไผ่ตันแถวสะพานควายผมเลิกงานดึกแล้วปรากฏว่าผมถูกจี้ นะครับ คือ ผมก็ไม่อยากเสียเงินบอกตรงๆตอนนั้นคือเงินเงินเงินก็น้อยนะครับ แล้วมันก็ปลายเดือนเราก็ไม่อยากเสียเงินจะสู้ก็คงสู้ไม่ได้เพราะมันมีมีดนะครับเขาเอามีดมาขู่ผมอะบอกให้เอาเงินมาให้หมด <coughs> คือถ้าผมสู้ผมก็อาจจะต้องถูก ถูกแทงใช่ไหมครับอาจเสียชีวิตหรือไม่ถ้าผมร้องว่าช่วยด้วยเนี่ยจะมีใครช่วยนะครับ ผมพูดตามตรงนะในสังคมทุกวันเนี่ย คุณร้องว่าช่วยด้วยโอกาสที่คุณจะ ได้มีการรับการช่วยเหลือมันยากนะครับ เราไม่ได้โทษสังคมนะแต่ว่าสังคมมันเป็นแบบนี้จริง บางทีคิดว่าเฮ้ยผมเนี่ยตีกันหรือเปล่าบางทีคิดว่าเฮ้ยไม่ใช่เรื่องเราอย่าไปยุ่งนะครับ ผมรอดเนี่ยเพราะผมวิ่งหนีนะครับวิ่งหนีแล้วผมตะโกนดังๆเลยตอนนั้นนะซอยวัดไผ่ตันเนี่ย มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าสลัมก็ได้อะนะครับเป็นบ้านไม้เป็นอะไรพวกนี้นะครับ หรือมันจะเป็นแต่ในกรณีที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์นะครับคอนโดเนี่ยนะครับ คุณตะโกนดังๆนะครับ ถ้ายังตะโกนได้อยู่ นะครับ <coughs> ถ้ายังร้องตะโกนได้อยู่เนี่ย คือจะต่อสู้หรือจะอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ต้องตะโกนแบบนี้นะครับ ตะโกนว่าไฟไหม้ตะโกนดัง ๆ เลยนะครับ หลาย ๆ รอบนะ ขออนุญาตใช้คำแรงนิดนึงแหกปากเลยก็ได้ครับ แหกปากดัง ๆ ว่าไฟไหม้ไฟไหม้ให้เหมือนตกใจเนี่ยนะครับ เพราะผมเคยรอดจากตรงนี้มาแล้ว ผมตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้ดัง ๆ เนี่ย ปรากฏว่า ช่วงผมโดนจี้เนี่ยประมาณตีสองผมเลิกงานดึก ปรากฏว่าไอ้บ้านข้างๆเนี่ยนะครับ ทั้งซอยเนี่ยทั้งซอยวัดไผ่ตันเนี่ย เปิดประตูกันเต็มเลยนะครับ เปิดประตูเปิดไฟเพื่อ เพื่อมาดูจุดที่ผมตะโกน แล้วปรากฏว่า คนร้ายเนี่ยมันหนีไม่ได้ เพราะคนลุมไปหมดเลย ผมก็เลยบอกว่า ไอ้คนนี้มันวางเพลิง ช่วยจับมันหน่อยนะครับ ปรากฏว่าทุกคนมันมามารุมนะครับมารุมไอ้คนที่จี้ผมเนี่ย จับมัน แต่มันบอกว่ามันไม่ได้วางเพลิง มันจะมาจี้ผม สุดท้ายเป็นไงครับ ผมก็รอดอ่ะ จะวางเพลิงหรือไม่วางเพลิงผมก็รอดนะครับ ดังนั้น คือจะไฟไหม้จริงไฟไหม้ปลอมช่างช่างมันเอาตัวรอดก่อน เพราะว่าเรากลับมาแก้ไข ถ้าเราเสียชีวิตเราถูกแทงเนี่ย เรากลับมาแก้ไขไม่ได้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในตรงไหนก็ตามนะครับ อพาร์ตเมนต์นะครับหรือทางเดินเลยที่พอมีผู้คนอยู่บ้างนะครับ ถ้าเกิดเหตุอะไรที่มันเป็นอันตรายเนี่ย อย่าร้องว่าช่วยด้วยนะครับ จริงๆ หลายคนบอกว่าร้องร้องว่าช่วยด้วยก็ถูกนะครับ แต่สังคมยุคปัจจุบันนะครับ คุณตะโกนว่าไฟไหม้ดัง ๆ อย่างไรก็ตามเนี่ย เชื่อไหมคนนอนอยู่ในคอนโด คนนอนอยู่ในอพาร์ตเมนต์คนนอนอยู่ที่ไหนที่อยู่ในบ้านเนี่ย เป็นคุณคุณจะลุกออกไหมครับ ได้ยินว่าไฟไหม้อะคุณจะออกจากห้องไหมคุณจะออกจากบ้านไหมคุณจะวิ่งไปหาจุดที่คนร้องไหมดังนั้นแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่จะรอดนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมไม่ได้มองว่าสังคมมันโหดร้ายอะไรหรอก แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณตะโกนช่วยด้วย ใครจะมาช่วย ถ้าคุณตะโกนว่าไฟไหม้ คุณมีโอกาสรอดเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะครับ โอเคครับครับ